อะไรอ่ะต้นยา
นี่ นี่
ใบเบย
เออ
แล้วก็ไอ้ ต้นเติ้ลมัน
อ๋อไอ้
หอยยาหอย
หอยทาก ใช่ไหม
วันนี้นะคะก็พามาชมสวนของพี่แซมนะคะ
เยี่ยหอย
หอยเปลือกนิ่มตัว
ตอนนี้ก็ ดูทุเรียนไปด้วย แล้วก็ชมบรรยากาศในสวน
โอ้โหใบ
ส่วนนู้นของใครครับ
ของพี่แซมไปด้วยค่ะ
ไปแล้วก็สวยนะ
ใช้ยาเป็น
ผมก็ไม่ชอบนะยาเต็มที่เนี่ย
นั่นน่ะทั้ง
พอผมมาเห็นยาของพี่กบเขาเนี่ยผมก็เลยสนใจว่า
นะ ทั้งยาทั้งปุ๋ยอะต้องค่าเขาเรียกอะไรนะเอาไป
คุยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาไปก่อน
เอาพี่ไป
<laughs>
มาเข้ามาตรงนี้
โหดอกไม้สวยมาก พี่กบคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาเที่ยว
วันนี้มาสวนของพี่แซม
ค่ะ
ครับ
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
พี่เต๋มาเนี้ยมาที่บ้านเนี่ยบ้านหลังพี่เขา
พี่เต๋ โอ้โห บรรยากาศ
สวยมากเลยเมื่อกี้สวนทุเรียนก็สวยมากนะครับอยู่ที่ความอยู่ที่
ค่ะบรรยากาศสวยมากเลยเนาะ
พวง นะฮะอยู่ที่พวง
น้องหมาก็มีค่ะ โอ้โห มีกล้วยไม้ นะคะสวน
โอ้จัดพื้นที่สุดยอดเลยเนาะ
เอาเพื่อแช่ไว้ใช่ไหม
โอ้โห
โอ
พี่มาดูตรงนี้กันนั่งตรงนี้โอ้โห
้
หน้าถนนเลยนะเนี่ยเร็วๆ
จบ
พี่ติ๋วจะเป็นที่อีกแบบหนึ่งอันนี้เขาอีกแบบหนึ่ง
พี่มานั่งตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้พี่กบ
ใช่
ตรงนั้นเหมาะกันนั่งตอนเย็นๆกลางคืนผมชอบนั่งตรงนี้กันแต่กลางวันผมชอบนั่งตรงนี้มันเย็น
อ่า
โอ้
กว่า
มีที่นั่งกลางวันกลางคืนด้วยนะคะ
อ๋อมี ที่กลางวันกลางคืนด้วย
เอามาหมด
<laughs> อ๋อพี่ติ๋วมีที่นั่งกลางคืนกลางวันด้วย
นะนอนดูทุเรียนที่กบเนี่ยผมว่า
อ่า
โหออกมาก็ดูทุเรียนนะคะ
เห็นทุเรียนเลย
นี่นะคะชีวิต
ไปก็
ชาวสวนของเรา
นี่มองพี่เตี๋ยวนอนมองทุเรียนเลยเนี่ยเห็นไหม
สาวชาวสวนสาวทุเรียน
โอ้โห
น้องดื่มน้ำก่อนจะสดชื่น
ปีที่แล้ว ครับ
ค่ะ
โอ้ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ พี่เสของเรา เจ้าของสวน พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะ
มัน ทุเรียนเนี่ยนะถ้าปีไหนดกมากนะปีต่อ
นี่
พี่ดื่มน้ำหน่อยครับ
มามันอาจจะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
เบาหน่อย
เบาหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา นะพี่แซมปีไหนดกมากปีต่อไปมันจะเบาลงหน่อย
ฮะ ไม่ไอตอนที่มันโดกได้เอาลูกก็ไปอ่ะแล้วให้ปุ๋ยเขาว่าตามนั้นหรือเปล่าตามที่อาจารย์บอกหรือเปล่า
สำคัญ สำคัญตรงนี้อ่ะ
เอาไป60ลูกจะใส่ปุ๋ยแค่เท่าไหร่ไง2 กิโลใช่ไหม
พี่แซมพูดถูกพี่แซมพูดถูกก็คือปีนี้ดกมากแล้วก็ปีต่อไปอ่ะมันไม่ดกเพราะอะไรครับสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเราให้ปุ๋ยเขาในปีต่อไปอ่ะน้อยกว่า
อืม ไม่พอ น้อยกว่าที่เอาผลผลิตเขาออกไป
เอาผลเข้าไปเอาไป 5 ตันแต่ให้ปุ๋ยเขา2
อืม
ตันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ครับ
เหมือนกับว่าจะให้ภรรยาท้องมีลูก2
อ๋อเหรอ
คนแต่บำรุงให้แค่แบบว่าข้าวต้มกับปลาเค็มอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนให้กินคนเดียว
ไม่ มากินคนเดียวใช่ไหมเออ
อืม
นั่ง
ก็ให้พอ
ตรงเนี้ย
ได้เลยครับ
ค่ะ
นั่งได้เลยครับพี่
โอ้โห มีที่นั่งด้วยนะคะ
สุดยอดมาก โอ้เศรษฐีรวยทรัพย์โอ้
นี่มีน้องหมาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
จะได้สมพรดังต้น้
โอ
โอ้โ
ไม้ฮะ
โอ้เศรษฐีรวยทรัพย์นี่นี่ฮะ
ห
นี่ไงตำราผมพี่กบ
ที่สวนมี 2ต้น
มานั่งอ่าน เนี่ย
นะคะนี่
ผมชอบนะผมเป็น
เริ่มเลย
สวยมาก
คนชอบสไตล์
ตกแต่ง
บ้านเก่าๆ
โอ
นี่นะคะ
้
ผมก็ชอบกันผมไปซื้อบ้าน
บรรยากาศของสวนทุเรียน ของพี่แซมของเรา
เก่าที่ทางอีสานมาไม้ประดู่
ครับ
วันนี้ก็มาเที่ยวชมสวนของพี่แซมของเรานะคะ
อ่ะ อุบล ไปเหมาบ้านทั้งหลังเข้ามาเลยสองหลัง
ท่านก็สั่งอาหารพืชจุลธาตุประจำ
แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นผนัง
Google เว็บไซต์นี่แหละมีของอาจารย์เห็นไหมเนี่ย
อิฐบล็อกนะฮะแล้วใช้ไม้มาแปะ
ท่านมีตำราด้วยนะคะ
เอาไป 60ลูกต้องใส่เท่านี้
ครับ
มังคุดน้อยกว่า
อืม
30% เนี่ย
ครับ
คุณเอาเข้าไป
100
100ลูกคุณต้องใส่5กิโลถึง 6.5 กิโล
ครับ
ถ้าคุณเอาไป150ลูกคุณต้องใส่
ต่อต้น
7.5 ถึง 10 กิโล
อ๋อเนี่ย
อืม
ใส่ประมาณนี้แหละอย่า
คือ
ข้อมูลของท่านนะคะเป๊ะมาก
ใส่เกินนะใส่น้อยกว่านั้น ใช่ไหมฮะต้องตามจนถึงผมต้องทำไอ้ป้ายไว้
โอ้โห ครับ
อ
ว่าเอาไปกี่ลู
อืม
ืม
กนะ
โอ้โหนี่
แล้วก็ต้องรู้ว่าทุเรียนมันคือธาตุรองมันคืออะไร
โอ้โห
ข้างในก็เป็น
ครับนี่
ใช่ไหมฮะเนี่ยตัวเนี้ย
ปูนนะ
เป็นปูนเอาไม้มาแปะ
อืม
แล้วก็นี่ก็คือขั้น
เฉย
แล้วไม้ก็เอาไม้มาแปะ
ตอนการทำทุเรียนตั้งแต่เริ่มต้นว่าต้องทำอะไรบ้างนะผม
อือ
เทสออกมา
นี่นะคะโ
ตรงนี้
อืม
อันนี้จะเป็นของ
ห
อืม
คุณโลด
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สารปรับปรุงดินใช้เมื่อไหร่ทำยังไง
ครับ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยของคุณโลดผมจดหมดอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็เรียนรู้ว่าทำไมถึงแตกใบอ่อน
อืม โอ้โห ครับ
อืม
ทำไมถึงแตกแล้วก็ดูแนวทางการจัดการ
ครับ
อ่านเข้าไปเยอะมาก
อือ
ที่
โอ้โหเป็นตำราเลยนะคะ
หือ
นี่
นะ
เล่ม
ทุเรียนใบเหลืองทำยังไงอาการใบไหม้ทำยังไง
สุดยอด ครับ
เพิ่งมาเรียนรู้กัน
ครับ
โรคโลงเน่าโคตร
3 เดือนน่ะ
เยี่ยมนะเนี่ย
ทุกคืนเลยนั่งอ่านกันอ่ะ
ต้นเน่าทำยังไง
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีบอกหมด
อันนี้
นะดู
เนี่ยสุดยอดเลย
ศึกษาแท้ของแท้นะเนี่ย
อือ
โอ้โ
ครับ
หือของแท้
ห
เรามือใหม่นะเพราะเราก็ต้อง
เลย ครับ
นี่ขนาดมือใหม่นะ
นี่ขนาดมือใหม่นะเนี่ย
อาศั
<laughs> นี่ฮะนี่
ยงานวิจัยเขา
มันไม่ใช่ใหม่นะเนี่ย
นี่ขนาดมือใหม่นะคะโอ้โห
เขาเรียกว่า คือทำอะไรก็ตั้งใจทำเต็มที่
อืมค่ะ
ครับ เราไปดูอันนี้ของอาจารย์ภพ
อืม เนี่ย เนี่ยคือสิ่งสำคัญเลย
อาจารย์ภพก็เราจะดูเลยว่าเนี่ย
ครับ
วงจรของทุเรียนตั้งแต่ออกดอกเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง
อืม อืม
กำลัง plan ว่าเดี๋ยวพอดีเมื่อวานเราดูไอ้คลิปเลยนะที่เขาจะเปิด
อันเนี้ย
อืม
สอนอ่ะอาจจะไปนั่งเรียนกัน
เนี่ย
ครับ
เขา
อาจจะหาเวลาไป
อืม
มีเปิดสอนออนไลน์
นั่งเรียน
ครับ
ฟรีนะ
โอ้โห
ดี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 
อาจารย์อะไรสักอย่างนะที่อะไรนะ
เก่งมากเลยค่ะ
เออ
น่าสนใจนะคะ
อาจารย์นุอ่ะ
อาจารย์นุ
ที่พลวงนี่แหละอาจารย์นุ
การเรียนออนไลน์เนี่ย
อืมอาจารย์นุ
เดี๋ยวจะไปนั่งเรียนแล้วก็จะไป
อืม
อาจารย์นุ
เจอเพื่อนๆที่เป็น
ไปเจอ
ค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียน
เจ้าของสวน
โอ้โห
เนี่ยไม่อย่างเราเรื่องปุ๋ยใช่ไหมเวลาพืชจะดูดซับปุ๋ยได้นะ50%น่ะไนโตรเจนเนี่ย
ครับ
ครึ่งชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแมกนีเซียม2ถึง3ชั่วโมงดูดไนโตรเจนได้แล้วแต่ฟอสฟอรัสนะ5ถึง10วันเราต้องรู้ตัวนี้แคลเซียมสังกะสี
ครับ ครับ
แมงกานีส1ถึง2วันเนี่ยใช่ไหมแต่โพแทสเซียมเนี่ย10ถึง24ชั่วโมงเรารู้แล้วตรง
อื ม
อืม
เนี้ยมันเป็นยังไงใช่ไหม
อืม เนี่ยเนี่ย
คือได้ตรงนี้เพราะว่าสมัยมัธยมปลาย
อืมโอ้
ได้เรียนเคมีไง
เคมี
โอ้โ
ก็เลยแบบว่า
มา
หนี่นะคะ
พอได้จับชุดตัวนี้แต่พอไปเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทไปคนละ
พี่แซมของเรา เรียนรู้จริง
อันนี้ไม่ได้ทำเล่นๆแล้ว
แนว
ไม่ได้
ใช่
อันนี้ไม่ได้ทำ
ทำเล่นๆ
แล้วก็วิธีการท
เล่นๆ
ก็ทำจริงเลยเนาะแบบ
ำโฉบสาร
ทำจริง
มีข้อมูลแบบนี้เลยนะ
วิธีการทำ แล้วก็แมลงอันนี้แมลงในระยะต่างๆคุณต้อง
เดี๋ยวเราต้องไปจัด แบบนี้บ้าง
ข้อมูลก็แน่นปึ๊กนะเนี่ย
ฉีดอะไรบ้าง เนี่ยนะพี่
ไม่ ได้
ไม่แน่นได้ไงดูหนังสือจนเลอะ
ระยะตั้งแต่ใบเขียวเลยถึงใบแก่
นี่นะสุดยอดมากเลยในสวนของท่านเนาะโอเควันนี้ก็มาเยี่ยม
เนี่ยพี่ต้องใช้สารแมลงอะไรบ้าง
ชมสวนของพี่แซม
ของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเพราะตัวนี้แมลงตัวเดียวเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สารตัวเดียวมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่อย่าง ช่วงนี้ใช่ไหมฮะ มันมีเพี้ยแป้งระบาดเนี่ย
อืม
ต้องใช้กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้รวมกัน
อืม
สมมุติว่า
โอ้โห
ตอนนี้ใช่ไหม